สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ มินวินี่วิสดอมนะครับวันนี้ จะชวนท่านฟังความแตกต่างนะครับระหว่างความสนใจ กับความมุ่งมั่นครับมันต่างกันตรงไหนฮะ มันคือสิ่งที่เรียกว่า กำลังใจที่ไม่เคยยอมแพ้ฮะนี่ครับนี่เป็นประเด็นที่ผม มาจากคำพูดของพี่มาร์คมินวินี่นะฮะ จากหนังสือ Trade Like a Stock Market Wizard นะครับ ข้อแตกต่างระหว่างความสนใจ กับความมุ่งมั่นก็คือ กำลังใจที่ไม่เคยยอมแพ้ เมื่อคุณมุ่งมั่นในสิ่งใดก็ตาม คุณจะไม่เลือกสิ่งอื่นเลย นอกจากความสำเร็จนะครับนี่ฮะ ประเด็นนี้ผมว่ามีประโยชน์นะสำหรับโดยเฉพาะการเป็นนักเทรดนะครับ ผมอัดคลิปวันนี้วันที่ 11 เดือน 6 นะครับเป็นวันที่โอ้โหถ้าคุณ ไปอยู่ในห้องสินธรนะครับคุณเห็นกระทู้ประเภทที่ว่า ด่าทอครับตลาดหุ้นว่าทำไมมันลงหนักนี้ทำไม รัฐบาลไม่มีมาตรการในการอุ้มตลาดหุ้นเลยทำไมต่างชาติดึงขาอุโทษคนอื่นเยอะแยะครับนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่า เป็นเสียงโหยหวนจากห้องสินธรครับนะฮะ มันเป็น ผมเข้าใจว่า มันเป็นสิ่งที่มาจากปากของคนที่เทรดแบบงานอดิเรกฮะ คนที่แค่สนใจครับแต่ไม่มุ่งมั่นฮะดังนั้นเนี่ยผมว่าประเด็นพวกเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ คนเข้ามาเล่นหุ้นจำนวนมากไม่รู้ครับ แต่ พี่มาร์ค เขาชี้นำให้เราเห็นความจริงว่านี่เนี่ย ถ้าคุณอยากจะมาเอาดีนะฮะ ในเส้นทางเนี้ย คุณต้อง มีความมุ่งมั่นครับไม่ใช่แค่สนใจครับเพราะว่า ความสนใจนั่นน่ะคนที่เข้ามาเล่นหุ้นนะ ล้วนสนใจครับ อยากรวยครับ ความสนใจนั้นจึงเป็นเรื่องชั่วคราวครับ แต่ฮะ ไม่จริงจังครับ คนที่สนใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ อาจเริ่มต้นได้ครับคือเข้ามาตลาดหุ้นได้ซื้อหุ้นได้ครับแต่ เมื่อเจออุปสรรคครับหรือความยากลำบากแล้วเขามักจะ ล้มเลิกครับ หรือเปลี่ยนใจทำอย่างอื่นแทนครับ และ โหยหวนครับเรียกร้อง ให้คนอื่นมาช่วยเหลือเขาครับนี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่คน แค่สนใจตลาดหุ้นครับแค่สนใจอยากรวยฮะ แต่ฮะ ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นอยากรวยจากการเล่นหุ้นนะ คุณต้องทุ่มเทครับ และตั้งใจครับทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อเนื่องครับ ไม่ยอมแพ้แม้เจออุปสรรคหรือความล้มเหลวฮะ คนนี้ความมุ่งมั่นนะฮะ จะมีความตั้งใจแน่วแน่นะครับในการบรรลุเป้าหมายครับและจะ ไม่ยอมให้สิ่งใดมาขัดขวางนะฮะ กำลังใจที่ไม่เคยยอมแพ้นั้นฮะหมายถึงความเข้มแข็งนะฮะทางจิตใจนะครับ และการมีทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคหรือความยากลำบากนะฮะ คนที่มีความมุ่งมั่นจะไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลวนะฮะ จะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อบรรลุเป้าหมายนะฮะ แล้วก็เมื่อคุณ ไม่เลือกสิ่งอื่นใดเลย นอกจากความสำเร็จ คุณจะมีความตั้งใจชัดเจนมากครับ และโฟกัสไปที่ การบรรลุเป้าหมายเท่านั้น คุณจะไม่ถูกดึงดูดด้วยสิ่งอื่นครับที่เบี่ยงเบนความสนใจจากเป้าหมายหลักนี่ครับ นี่คือความต่างครับระหว่างความสนใจกับความมุ่งมั่นครับ สนใจก็คือว่าอยากได้ ไม่ได้ก็ไม่เอาหรือ ถ้าเสียเปรียบฉันจะเรียกร้อง ให้คนอื่นมารับผิดชอบแทนฉัน ขาดความรับผิดชอบครับแต่ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นนะ คุณจะมีความรับผิดชอบต่อตัวเองครับ รับผิดชอบต่อความฝันแล้วก็พยายามที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นครับ ให้ตัวเองนั้นแข็งแกร่งแล้วก็อยู่เหนือ noise นะคำว่า noise เนี่ยผมว่าน่าสนใจที่ผมอยากจะแชร์นะคือว่า noise เนี่ย ก็คือ ความผันผวนตลาดฮะ ชัดเจนนะคำว่า noise นะครับ อย่างเช่นเนี่ยตลาดลงแดงตลาดหนักแดงยาวเนี่ยนี่เรียกว่า noise ครับ เราต้องไม่อยู่ใน noise นะฮะ คนที่สำเร็จนะครับคนที่จะอยู่รอดได้ต้องไม่อยู่ใน noise ทำไงครับ คุณต้องเลือกครับรู้จักเลือกครับ ถ้าไม่มีหุ้นที่ทำให้คุณอยู่เหนือ noise ได้ต้องถือเงินสดครับหรือ คุณต้องเลือกหุ้นที่มันอยู่เหนือ noise ครับ วิธีการง่ายๆเลยครับเนี่ย ซื้อหุ้นนำตลาดครับ คุณจะอยู่เหนือ noise เลยฮะ เพราะว่า ถ้า noise หมายความว่าหุ้นที่ลงตามตลาดนะครับ หุ้นนำตลาดนั้นจะยืนดีครับแข็งแรงกว่าตลาดครับช่วยได้ครับ อีกอย่างครับวิธีการอยู่เหนือ noise คือว่า position size ให้ถูกต้องครับ อย่า มีหุ้นอย่ามีเงินในหุ้นที่คุณเสียเปรียบครับ แต่จงมีหุ้น มีเงินเยอะในหุ้นที่คุณได้เปรียบครับ แค่นี้ฮะ ถ้าคุณไม่ติดหุ้นที่คุณเสียเปรียบนะ คุณจะใจเย็นครับคุณไม่ต้องไปโหยหวนที่ตามเว็บบอร์ดต่างๆฮะ คุณเลือกได้นะครับย้ำนะครับคุณเลือกได้และคุณจำเป็นต้องเลือกและคุณต้องรับผิดชอบการเลือกคุณฮะ นี่ครับนี่คือ mindset ของคนที่มีความมุ่งมั่นนะฮะ เปรียบเทียบชัดเจนนะฮะคนที่แค่สนใจนะ ลักษณะคือสนใจชั่วคราวครับเปลี่ยนแปลงได้เริ่มง่ายนะฮะ เช่นสนใจการเล่นหุ้นเมื่อเห็นคนอื่นเขาเข้ามาได้กำไรเนี่ย แต่เมื่อเล่นแล้ว ขาดทุนก็หยุดฮะ อาจล้มเลิกเมื่อเจอความยากลำบากอุปสรรคครับนี่ความสนใจนะคือ แค่อยากได้ครับ ถ้าไม่ได้ก็เลิกครับนะฮะ หรือถ้าไม่ได้ก็โวยวายฮะ แต่ความมุ่งมั่นต่างกันครับ ถาวรครับ ยั่งยืนครับ ทุ่มเทครับ ตัวอย่างเช่น มุ่งมั่นในการที่จะเทรดหุ้นให้กำไรครับ ให้เป็นผู้ชนะนะ เขาจะมีการเลยครับ ฝึกซ้อมครับ เรียนรู้ครับ พัฒนาตัวเองครับ สะสมประสบการณ์ครับ แล้วก็เอาความผิดพลาดนะฮะเป็น feedback ให้เขาพัฒนาขึ้นครับ แม้จะเจ็บปวดนะฮะจากการที่ต้องกล้าตัดขาดทุนฮะเจ็บปวดกับการที่เรียนรู้จากความผิดพลาดเขาต้องทำครับเพื่ออะไรครับ เพื่อ เอา feedback แหละทำให้เขาเติบโตแล้วก็เก่งขึ้นครับ ผลลัพธ์คือครับ คนที่มุ่งมั่นนั้นจะไม่ยอมแพ้อุปสรรคครับ มุ่งสู่เป้าหมายชัดเจนครับ แล้วก็บรรลุความสำเร็จได้แน่นอนฮะนี่ครับ พี่มาร์ค เมโลนี่ฮะเป็นคนหนึ่งที่มุ่งมั่นครับ มุ่งมั่นจะเอาให้ได้ครับ ชัดเจนนะ จากประวัติแกจะถ้าคุณอ่านเล่มนี้จะพบว่าแกนั้นน่ะ หมดตัว2ครั้งครับ แต่ด้วยความที่ big why แกใหญ่นะ big why คือเหตุผลที่ฉันจะต้องมาเล่นหุ้น เล่นหุ้นเพื่ออะไร แกอยากจะเปลี่ยนชีวิตครับ เปลี่ยนฐานะจากคนยากจนกลายเป็นคนที่มั่งคั่ง ใช้ชีวิตได้แบบ มีเงินใช้ทั้งชาติไม่หมดฮะ เป้าหมายเขาคืออย่างนะฮะ เมื่อเขามุ่งมั่นแล้วยังไงซะ ฉันต้องสำเร็จให้ได้ครับ แม้จะล้มเหลวหมดตัว2ครั้ง แกไม่ล้มเลิกครับ ถ้าแค่สนใจนะล้มเลิกแหละ หมดตัวครั้งแรกเลิกแหละแต่แกไม่ล้มเลิกครับ แกยังคงที่จะ ทุ่มเทครับ ตั้งใจทุ่มเทครับ มุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ครับ จนกระทั่งเจอครับ เจอสไตล์ที่ใช่ครับ แนวทางที่ใช่ครับ แล้วก็ เอามา ปรับปรุงประยุกต์ใช้กับตัวเอง จนกระทั่งลงตัวแล้วก็ เทรดได้กำไรสม่ำเสมอ แล้วก็ไปแข่งขันก็ได้แชมป์ฮะ แล้วก็โอ้โหฮะ ร่ำรวยครับ มีเงินใช้ทั้งชาติไปหมดครับ ทั้งหมดเนี่ยฮะ สิ่งที่ขับดันแกนะ ก็คือ ความมุ่งมั่นครับ มุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้ครับ โดยเฉพาะมุ่งมั่นในด้านการ พัฒนาตนเองฮะ พัฒนาต่อเนื่องครับ ถ้าไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ จะไม่ล้มเลิกครับ จะเรียนรู้และหาไปเรื่อยครับจนกระทั่งเจอครับ พอเจอที่ใช่ เจอแนวทางที่ make sense ทำได้ work ก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น ปรับปรุงให้ดีขึ้น ปรับพัฒนาให้มันลงตัวกลายเป็น sweet spot ตัวเองครับ แล้วก็เมื่อนั้นนะครับ ทุกอย่างลงตัวนะ ก็คล้ายกับ ต้นไม้ครับ ที่มัน เราฟูมฟักมันฮะ ไม่ว่าเลี้ยง ใส่ปุ๋ยให้น้ำแล้วก็บำรุงมันฮะ ตัดแต่งกิ่งนะ ถึงเวลาหนึ่งถ้ามันสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างลงตัวเหมือนการเทรดความรู้ทักษะประสบการณ์ลงตัวระบบลงตัวนะ เมื่อนั้นครับ ต้นไม้เงินออกดอกผลฮะ นี่ครับ นี่คือผลลัพธ์ by product ของความมุ่งมั่นครับ สุดท้ายแล้ว ถ้าคุณตั้งใจจริงๆฮะ คุณมุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ยอมแพ้อุปสรรค และมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายให้ได้ครับความมุ่งมั่นนี่แหละ จะทำให้คุณมีโอกาสสำเร็จ มากกว่าแล้วก็ ชัวร์ครับ พี่มาร์คเป็นคนหนึ่งที่พิสูจน์ชัดครับว่าเขาทำได้ครับ เขาให้ความมุ่งมั่นนำทางครับ แล้วเขาก็ทำได้ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่คุณนะฮะตอนเนี้ย คุณถามตัวเองนะว่า ฉันแค่สนใจ อยากรวย หรือฉันตั้งใจอยากรวยฮะ ฉันตั้งใจที่จะรวยฮะเอาไงนะ คุณถามตัวเองนะฉันมุ่งมั่นที่จะรวย กับฉัน ตั้งใจเลยฉันจะต้องรวยให้ได้ครับ ถ้าคุณแค่สนใจนะอยากรวย มันเป็นความผิวเผินฮะ แล้วขาดทุนพอคุณขาดทุนแล้วคุณหมดใจคุณไม่อยากสู้นะคุณงองแงแสดงว่า คุณแค่ อาจจะแค่สนใจก็ได้นะ เลิกล้ม ถอนตัวไปไม่สายครับ ถูกต้องที่ทำไปนะแต่ถ้าคุณ พอขาดทุนหนักแล้วคุณรู้สึกว่า ฉัน ยังขาดอะไรอยู่วะฉันไม่อยากแพ้ฉันอยากชนะให้ได้นะต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ย ที่ทำให้ฉันชนะได้เนี่ยผมว่าคุณมุ่งมั่นนะ อ่านหนังสือครับผมว่าแนะนำเล่มนี้สำหรับผมเองนะผมเล่าประสบการณ์มาแล้วกัน เล่มนี้จุดเปลี่ยนผมนะเทรดแบบเซียนหุ้นให้กับนักเทพเลย จำได้ตอนนั้นผมเข้ามาแล้วผมก็เริ่มต้นนะเข้ามาจาก แอปถ้าคุณสนใจอ่านเล่มนี้ก็ได้นะผม ร่ายยาวเลย10 ปีนะฮะฟรีนะฮะมีที่เมมมาร์เก็ตนะฮะ ผมเข้ามาด้วยการผมชอบนะฮะผมชอบ แนวทางการลงทุน หุ้นปันผลฮะของหุ้นห่านทองคำแล้วก็ ของดร.นิเวศนะเข้ามาแล้วก็เชื่อว่าการเล่นหุ้นมันง่ายเว้ย ผมก็เอาเงินเก็บที่ผมได้จากการทำงานออนไลน์มาเข้าตลาดหุ้นหมดเลยครับ ช่วงแรกก็กำไรพอใช้ได้นะจากการเล่นเชิงพื้นฐานซื้อหุ้นคุณภาพดีอย่างเช่น BCH นะฮะ IFEC แต่ก่อน IFEC เนี่ยเป็นหุ้นแข็งแรงนะหุ้นที่ปันผลดีครับแล้วก็ หลายตัวครับที่เป็นหุ้นที่คุณภาพดีนะผมก็ พอมองย้อนกลับไปก็ถือว่า โอเคนะ มีทักษะการเล่นหุ้นที่ใช้ได้ครับแต่ประเด็นคือ ผมดันรู้สึกว่าเอ๊ะมันรวยช้าว่ะ ผมเลยเปลี่ยนสไตล์ครับไปเทรดหุ้นที่มันมีความเสี่ยงสูงครับ โดยเฉพาะหุ้นเศษสลึงนะหุ้น turnaround แล้วก็ยับเยินฮะยับเยินเลย พอร์ตพังไป ครึ่งหนึ่งอ่ะเกินครึ่งซ้ำไปครับ แต่ ผมเป็นคนหนึ่งที่ด้วยความที่ Big Why ผมคือผม อยากจะ ร่ำรวยให้ได้ผมอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินฮะ ผมเลยไม่ถอยครับและอีกอย่างคือผมรู้ตัวเองว่า ผมไม่สามารถที่จะไปทำอาชีพอื่นได้ละ เพราะนิสัยผม introvert นะครับผมเข้าใครไม่ได้ดังนั้น การเล่นหุ้นให้สำเร็จมันคือทางเดียวที่ผมต้องไปให้ได้ครับผมเลยไม่ยอมแพ้แล้วผมก็ หาครับว่าเอ๊ะ แล้วฉันจะดีขึ้นได้ยังไงครับแล้วผมก็อ่านหนังสือพี่ม้าฮะในเล่มนี้แต่ก่อนจะมีเล่มนี้ฮะเทรดแบบเซียนหุ้นนะครับ พบว่าประสบการณ์แกเฮ้ยมันคล้ายเรามากเลยเว้ย ผมก็เลยเอามาเป็นแรงบันดาลใจครับ พี่มาก็ทำยังไงถึงผ่านไปได้ครับ เริ่มต้นจากการตัดขาดทุนฮะ ทำใจอยู่นานนะแต่ทำได้ครับ การขาดทุนนั้นน่ะ ตอนเริ่มแรกเราทำใจยากครับแต่ถ้าคุณทำไปจนชินนะจากเนี้ยโอ้โห ตัดขาดทุนง่ายมากครับ พอตัดขาดทุนแล้วเนี่ยจากนั้นก็เป็นเรื่องราวของการเลือกหุ้นฮะ หุ้นขาขึ้นครับ แรกๆก็มันก็ไม่ได้สวยหรูครับก็ตัดขาดทุนเยอะครับ แต่ก็ผมก็ไม่เคยยอมแพ้และถอดใจผมก็เรียนรู้ไปเรื่อยครับทำยังไงนะ ถึงจะ ได้ผลงานดีขึ้นขาดทุนน้อยลงครับก็พยายามทำไปเรื่อยครับ ช่วงเวลานี้ยากลำบากและยาวนานนะครับคือไม่ลำบากแต่มันยาวนานมันทำอึดอัดนะครับแต่ ไม่เคยยอมแพ้ครับผม ก็พยายามที่จะ เรียกว่า เลือกตลาดที่มันหลากหลายมากขึ้นนะไป เทรดต่างประเทศผ่าน etoro เงี้ย มันจะมีระบบเทรดที่มันจะมีเรียกแพลตฟอร์มที่มันแตกต่างกันไปนะ ผมไปเทรดคริปโตเคอเรนซีอย่างเงี้ย ก็ได้ครับคือ เราไปมีประสบการณ์จากตลาดหลายตลาดแต่ไม่ได้มุมมองย้อนกลับมาการเล่นหุ้นเอ้ยทำให้ผมได้ไอเดียมากขึ้นเว้ย โดยเฉพาะการไปเทรดหุ้นต่างประเทศผ่าน etoro นะ ได้ไอเดียว่าเอ้ยจริงๆการเทรดที่ทำเงินนั้นมันควรมีอะไรที่มากกว่านั้นก็คือการเรียกว่า trailing stop ฮะการ เรียกว่าป้องกันความเสี่ยงครับ ที่สำคัญครับท้ายสุดเนี่ย ผมก็มาเจอสิ่งที่ สำคัญมากก็คือว่าการบริหารการเทรดครับ risk reward และก็ position sizing ครับเนี่ยเป็นช่วงท้ายเนี่ย ช่วงปีที่แล้วนะครับผมไปเจอ ตั้งแต่เขียนเล่มนี้ฮะเขียน ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับอะไรนะเนี่ย แล้วก็ล่าสุดเนี่ย ผมจะเขียนเรื่อง position sizing นะ โอ้มันเป็นสิ่งที่จิ๊กซอว์ผมว่าตัวสุดท้ายทำให้ผม มองเห็นว่าอ๋อ ผมใช้พวกนี้ไปแล้วเนี่ยมาทำให้ ผมขาดทุนน้อยลงว่ะ และ การเล่นหุ้นที่มันทำให้2 week high ครับหุ้นที่นำตลาด มันทำให้ผมอยู่รอดได้เว้ย ผมลอยอยู่เหนือ noise ได้ครับ ผมไม่อยู่ใน noise ฮะตอนนี้ผมอยู่เหนือ noise ฮะผมเฮ้ยโอเคเว้ย สำหรับกลยุทธ์นี้มัน work สำหรับผมว่ะ นี่ครับ มันเป็นเส้นทางที่ผมผ่านมาเจอตัวเองแล้วผมพบว่าจริงๆอะ ถ้าผมไม่มุ่งมั่นในแบบที่พี่มาร์คเป็นและทำนะ ผมไม่สามารถยืนอยู่จุดนี้ได้ ดังนั้นความมุ่งมั่นที่พี่มาร์คบอกในคำคมเนี่ยมันจึงสำคัญมากนะครับ มันสะท้อนนะว่า คือคุณต้องถามตัวเองอะตกลงเนี่ย ฉันแค่สนใจ หรือฉันมุ่งมั่นนะครับ ถ้าสนใจเนี่ย เวลาเจอปัญหาคุณจะท้อครับคุณจะท้อคุณจะถอยแล้วคุณจะรู้สึกว่าที่นี่ไม่เหมาะสำหรับฉันฉันไม่ดีพอเนี่ยแค่สนใจครับแต่ว่า ถ้าคุณเจออุปสรรคแล้วคุณรู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างที่ฉันต้องเอาชนะให้ได้ ฉันต้องหาคำตอบให้ได้ ฉันต้องผ่านไอ้บั๊กนี่ได้ต้องผ่านด่านนี้ได้แล้วก็พยายามหาว่ามีใครบ้างที่เขา ผ่าน เขาแก้โจทย์นี้ได้เรียนรู้จากเขาเนี่ยครับนี่เป็นสิ่งที่ผมว่า คุณเป็นคนมุ่งมั่นแหละคุณมีโอกาสสำเร็จได้นะฮะ อย่ากลัวครับว่า คนที่เขา เรียนรู้เรื่องนี้นะผ่านเรื่องราวของการอ่านกราฟเป็น คนที่บริหารความเสี่ยงเป็นต่างๆนานาเนี่ย มันมีเยอะหรือเปล่าผมบอกเลยไม่มีมีน้อยมากครับเพราะว่าคนที่สามารถที่จะเข้าใจตลาดนะฮะคนที่เข้าใจเรื่อง position sizing คนที่บริหารการเทรดนั้น คนที่มองตลาดเป็นกลางนะฮะ นับวันยิ่งน้อยฮะ ถ้าอยากรู้เนี่ยเส้นทางผมเป็นไงฮะผมจะมาจากเล่มนี้ต่อมาเนี่ยฮะ แล้วก็นี่เนี่ย แล้วก็มาลงที่เนี่ยครับ มันเป็นเส้นทางของผมนะซึ่ง ผมมั่นใจว่างานผมเนี่ย จะให้แนวทางคุณครับสำหรับคนมุ่งมั่นนะครับ ถ้าคุณรู้ตัวว่าเอ้ยฉันแพ้ว่ะฉันสู้ไม่ได้ ฉันยังอ่อนอยู่แต่ว่าฉันอยากจะเก่งขึ้นผมว่างานผมช่วยคุณได้นะให้คำตอบคุณได้นะครับ หรือไม่ก็ลองอ่านพี่มาร์คดูครับอ่านแล้วถ้าไม่เข้าใจก็ค่อยมาอ่านงานผมก็ได้ครับแล้วคุณจะเห็นบางอย่างที่ คือเราอยู่บนเส้นทางเดียวกันครับเพียงแต่ว่าผมผ่านจุดที่คุณล้มมาแล้วฮะคุณสะดุดแล้วฮะ แต่ผมจะบอกคุณว่าเนี่ยสะดุดเพราะว่าอะไรและวิธีการลุกขึ้นลุกยังไงครับ อ่านงานผมได้ช่วยได้นะฮะ ก็เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ